สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนะครับนำพระหลวงปู่ทวดนะครับ ออกวัดทรายขาวนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์จัมโบ้นะครับ พิมพ์จัมโบ้นะครับ หลวงของ หลวงพ่อนองหรืออาจารย์นองนะครับ ออกวัดทรายขาวนะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ นี่ครับ ได้มานะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นราคาเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้เลยครับ แต่ว่าไม่น่าจะแพงครับรุ่นนี้ นะครับ ออกปี 37 นะครับพิธีปลุกเสกเสาห้านะครับ นะแต่ผมชอบนะตรงนี้ นี่ดู นะครับ ลองมาดูดิ นะครับ ดูน้ำดูว่านนะครับนี่ฮะไข่ว่านที่ขึ้นครับปี 37 นะครับ ขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับปุดขึ้นมาจากด้านในนะครับ ดูส่วนที่แตกนะครับ นี่ฮะ นะดูความคมของเส้นนะฮะ เส้นคอเห็นไหมครับ นะ ตรงนี้มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ มีรอยเล็บด้วยฮะนี่ฮะรอยเล็บ นะครับรอยเล็บ กดลงไปนะครับกดใช้เล็บกดตะกรุดลงไปนะครับ น่าจะเป็นเล็บนะฮะไม่เล็บก็อะไรสักอย่างนะฮะกดลงไป นี่ครับดูเนื้อจะออกฟอๆนะครับไม่ได้เนื้อแน่นนะครับเพราะเป็นเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่านผสม นะครับ ดินนะฮะ น่าจะใช่นะฮะ นี่ครับ เนื้อของท่านเนี่ยจะออกฟอๆนะครับนี่ฮะ มีความคมนะมีมิตินะครับ นะฮะ แบบนี้นะครับแท้แน่นอนครับ สวยนะฮะ ให้ดูหลายมิตินะครับ เนี่ยพระอย่างเงี้ยครับ พิธีดีพุทธคุณดีนะครับหลวงปู่ทวดเหมือนกัน นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ เราหาปีที่แบบเขานิยมไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็นี่ครับมาหาแบบเนี้ยนะครับเนี่ยตามแผงพระผมไปได้มานะครับ รอยแตกนะครับ แผงพระยังมีอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะ ภาพไม่ชัดนะครับ เปิดไฟหน่อย เพื่อจะชัดขึ้น นี่ฮะ ดูไข่ที่ขึ้นมานะครับ ดูหูท่านนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ออกวัดทรายขาวนะครับพิธีเสา5ปี37นะครับอาจารย์นองครับหลวงพ่อนองนะครับ ตะกรุด1ดอกนะครับ ผมว่าน่าจะพอหาได้อยู่นะครับพระแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับอันนี้คลิปครั้งนี้ก็ไม่ยาวนะครับสั้นๆนะครับให้ดูพิมพ์ดูทรงไว้นะครับดูความคมนะครับ ดูเนื้อของ พระหลวงปู่ไว้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับของอาจารย์นองนะครับ เนื้อจะออกโทน โอวัลตินฮะโอวัลติน นะครับเค็มๆนิดหนึ่งนะครับแต่เนื้อไม่ใช่แน่นนะเนื้อออกฟอๆนะครับ คราบไข่สีขาวเนี่ยคือคราบว่านนะครับก็คือน้ำว่านที่ออกมาแล้วจะเป็นไข่ว่านขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ครับ ลองดมดูไม่มีกลิ่นนะอันนี้ <laughs> ไม่มีกลิ่นละ ให้ดูมิตินะครับ นี่ครับ รอยเล็บจิกนะฮะเนี่ยถ้าจะใช่นะจิกจิกลงไปแบบนี้นะฮะนี่ นี่ฮะ นะฮะจิกนะฮะพอดีเป๊ะเนี่ยจิก นะยาวยาวมาฝั่งนี้เลยนะครับรอยเล็บจิกเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ จิกกดตะกรุดลงไป น่าจะมีทุกองค์นะที่ผมเห็นไป search ดูเนี่ยมีรอยแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเค นะครับพระดูมีมิตินะครับ นี่ฮะเสน่ห์ของพระเนื้อว่านนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไปแขวนในรถนะครับผมจะไปแขวนในรถ นะครับ นะมีรถนะครับเราต้องมีหลวงปู่ทวดติดเอาไว้นะครับถือว่าเป็นพระยอดนิยมนะมีติดรถเอาไว้เนี่ย แคล้วคลาดแน่นอนนะครับจากหนักก็เบานะครับ นะ โอเคถ้าใครหา ปี37หรือว่าปี05นะครับเป็นแบบที่ที่เขานิยมเล่นกันไม่ได้ก็เนี่ยครับแนะนำครับ สูงประมาณสัก น่าประมาณ2นิ้วนะกว้างประมาณนิ้วนิดๆนะฮะ บรรทัดอยู่ไหน วัดให้ดูนะครับ บรรทัดไม่มี นะครับ น่าจะประมาณนี้2นิ้วถ้าสูงประมาณ2นิ้วนะ นี่ถ้ามีไม้บรรทัดจะวัดให้ดูเลย ไม่มีนะครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ก็ดูคร่าวๆไว้นะครับ นี่ครับ ใครมีนะครับก็เก็บได้นะครับ พระแบบนี้ปี 37 ถือว่าเป็นพระเก่านะครับ ไม่ใช่พระใหม่เท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าพอได้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เขาไม่สามารถหาพระหลวงปู่ทวดนะครับ ที่แบบปีลึกๆได้นะครับ ปีต่ำกว่า 2,500 หรือ 2,500 ขึ้นมานิดๆเนี่ยได้ก็เนี่ยครับ ผมว่าเป็นทางเลือกนะ ขนาดพิมพ์จัมโบ้ยังไม่หนักนะครับ เนื้อไม่หนักเท่าไหร่ก็นิดๆนะครับ แต่เนื้อมีความฝ่อแล้วก็มีไขวันขึ้นสวยงามนะครับ นี่ครับ หามาใช้กันได้ครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ อาจารย์นองท่านก็เก่งนะหลวงพ่อนองเนี่ยนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ